สวัสดีครับ วันนี้จะมานาครับผม วันนี้ทางไปนาก็จะแฉะครับฝนและลืมนิดหน่อยครับผมวันนี้ ไป ใกล้ถึงแล้วครับจากที่บ้านมานาก็ประมาณ 3-4 โลครับวันนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ไปทางจะเละนิดนึง คงไม่ไหวครับจอดตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอ้เดี๋ยวติด ขนาดไม่เอารถมานะครับนี่โอ้โหยังเละเอารถมาคงจะติดนะดูเลย ถึงแล้วครับโอ้ นี่ครับให้ปุ๋ยแล้วก็จะเขียวขึ้นครับ แต่หญ้าจะเยอะนิดนึงครับหญ้าจะเยอะหน่อย ไม่เป็นไร หญ้ากับข้าวมันของคู่กันเนาะ โอ้ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ เขียวขึ้นครับ น้ำก็มีอยู่ครับน้ำ โอ้ เขียวขึ้นเลยครับใส่ปุ๋ย ฝนยังลงเม็ดอยู่ครับฝนและลืมครับตอนนี้ฝนยังลงเม็ดไปปล่อยครับ นี่แหละครับนาโคกนาดอนเนาะจะมีป่าครับนี่ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย โอ้ ตอนนี้ที่ของน้องครับโอ้โหป่าเยอะเลยครับนี่ ป่าทั้งนั้นเลยครับ ป่าเห็ดครับตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดครับเนี่ย ป่าเห็ดเห็ดจะงอกครับ เนี่ยต้นพวกต้นลังต้นอะไรยังมีครับเนี่ยจะมีเห็ดอยู่ครับ ป่าเห็ดครับ ลอยคนมาเห็ดเอ้ากินขนมมาด้วย <laughs> น้ำมีอยู่เนาะ เนี่ยครับเนี่ยป่าเห็ดครับตรงนี้ มันเป็นโคกครับ อ่ะหลังจากวันนั้นมาถาง หญ้าถาง ที่หัวคะนานะครับโอ้โห ก็ดูได้หน่อยครับตอนนั้นเต็มเลยครับมาหัวคะนาไม่ได้เลยครับ ข้าวกำลังก็จะเขียวหน่อย พอช่วงนี้ฝนก็จะตกลงมาครับ ถึงไม่มีน้ำแฉะไม่มีน้ำขังก็ยังได้ความชื้นเนาะ ข้าวก็ได้เขียวได้ปุ๋ยก็จะเขียวขึ้นหน่อยครับผม อันนี้ก็เป็นป่าแล้วครับ มีทั้งหญ้าทั้งข้าวก็ปนกันไปครับ <laughs> คอยดูตอน ช่วงสุดท้ายเนาะตอนเขาออกรวงว่า จะหญ้าหรือจะข้าวจะเยอะกว่ากันเนาะ ธรรมชาติเนาะคู่กัน ข้าวกับหญ้า เพราะข้าวก็เป็น พืชตระกูลหญ้าอยู่แล้วเนาะหญ้าก็ต้องขึ้นด้วย มันไม่ใช่ข้าวดำถ้าข้าวดำก็จะไม่มีค่อยมีหญ้าครับอันนี้ข้าวหวานครับผม นาหวานเนาะหญ้าก็จะเยอะนิดนึง อ๋อบิ๊กนี้จะมีน้ำกว่าเพื่อนครับบิ๊กนี้ก็เลย ได้น้ำมากก็เลยจะ อุดมสมบูรณ์กว่าเพื่อนเนาะ เดี๋ยวมาใหม่ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ฝนกำลังรินด้วยครับ เดี๋ยวจะตกหนักอีก